ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีของน้องส้มนะคะ น้องส้มก็มีอะไรแนะนำบ้างคะน้องส้มคะ
อันนั้นนพเก้าค่ะ
เท่าไหร่คะ
นพเก้า1,000ค่ะ
จ้ะแล้วเจ้าจักรพรรดิละลูก
เจ้าจักรพรรดิต้นนี้1,000เหมือนกันค่ะ
จ้ะต่อมาลูกต่อมานี่อะไรเอ่ย
อันนั้นเพลินนาราค่ะ
เท่าไหร่คะ
450 บาท
เป็นไม้ป้ายเนาะเพลินดาราเนาะอันนี้อะไรเนี่ย
มงคลทรัพย์ค่ะ
เท่าไหร่คะ
มงคลทรัพย์350ค่ะ
กระถางละเนาะร้อย
ใช่ค่ะ
จ้ะแล้วนางสวาหารนะคะลูก
350ค่ะ
จ้ะแล้วอันนี้ขุมทอง
ขุมทอง ขุมทอง
ยังไม่ได้เลย
700ค่ะขุมทอง700
ค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นสาวาลินค่ะ
สาวลิน300ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลย
อันนี้เทพทรงศิลป์ค่ะ
เท่าไหร่คะลูก
เทพทรงศิลป์นี่350ค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นแดงสยามค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
แดงสยามนี่350ค่ะ
แล้วอะไรคะเนี่ยแดงๆป้ายๆนี่สวยจัง
อันนี้เหรอคะ
จ้ะ
อันนั้น
นึกไม่ออกใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมโทรมาถามน้องส้มนะคะตัวนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้หลวงปู่ขาวค่ะ
เท่าไหร่คะเป็นบอนกาบนะคะท่านผู้ชมหลวงปู่ขาวนะคะเป็นบอนกาบเนาะ
หลวงปู่ขาวค่ะ
สวยๆเลย อันนี้อะไรเอ่ยน้องส้ม
อันนี้นกสุดแสวงค่ะ
เท่าไหร่คะ
นกสุดแสวงนี่
น้องส้มหลวงปู่ขาวเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
จ้ะ แล้วอันเนี้ยชื่ออะไร
อันนี้
นึกไม่ออกเนาะ
แล้วน้องอันนี้
ตัวนี้ชื่อทิพวารีนะคะท่านผู้ชมเท่าไหร่คะน้องส้ม
400ค่ะ
ตัวนี้ลูกเพชรพันล้านเท่าไหร่คะไซส์นี้
เพชรพันล้านกระถางนี้100ค่ะ
กัดสีแล้ว จ้ะ นกสุดแสวงเท่าไหร่เอ่ย
นกสุดแสวง300ค่ะ
จ้ะแล้วเนี่ยหนุมานจองถนน
150 บาทค่ะ
หลวงราชเสน่หา ป้าแมวก็
150 ค่ะ
จำชื่อบอลได้นะคะเดี๋ยวไปดูของน้องส้มตู้ต่อไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาค่ะน้องส้มอันนี้อะไรคะ
อันนี้ลูกไม้ค่ะเกสรของหนุมาน
สวยๆเหมือนหนุมานประสานกายเลยเนาะคล้าย
ค่ะมันเป็นเกสรค่ะ มันเป็นเกสรผสมกัน
กระถางเท่าไหร่คะน้องส้ม
อันนี้150 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม
สวยๆเลยค่ะ
เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้นะ เสือพานเท่าไหร่คะน้องส้ม
150 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมบอนสีของน้องส้มนะคะสวยๆเนาะ แล้วอันนี้อ่ะนี่คืออะไร เหมือนสตรอเบอรี่เลย
อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ200ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะน้องส้ม
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีค่ะที่ผ่ามาแล้วมันแผงไม่ป้ายนะคะ
จ้ะเท่าไหร่คะ
ให้ไป150 บาทค่ะ
จ้ะเนี่ยสุดรักหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะสุดรักค่ะ
เท่าไหร่คะ
กระถางละ200ค่ะ
จ้ะแล้วนี่ล่ะ
ดอนเจดีค่ะ
เท่าไหร่คะ
300 บาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมบอนสีของน้องส้มนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวโทรสอบถามน้องส้มได้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวถามน้องส้มได้นะคะนี่ป้าแมวแวบๆไม่ดูน้องส้มบอกยังไม่ปล่อยนะท่านผู้ชมลองถามดูนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะของเขาก็ มีด่างๆอยู่นะคะนี่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม